วันนี้พาลูกมาซื้อของที่ซุปเปอร์ใกล้บ้านนะคะ ก็มาซื้อนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องมาซื้อเยอะนะคะ เพราะว่าห้างที่เนี่ยราคาจะแพงนิดนึง แต่ว่าเรามาซื้อตอนเย็นๆประมาณประมาณทุ่มหนึ่งอะเราจะได้ของถูกนะคะ พวกอาหาร พวกปรุงอาหารสำเร็จรูปอะอาหารที่ปรุงสำเร็จอะเขาก็จะขายลดราคาถ้ามันยังเหลืออยู่นะคะ ถ้าเขาขายไม่หมดเขาก็จะขายลดราคา ตอนแรกก็ขายลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอใกล้ๆห้างจะปิดก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราก็มาเดินดูไง ว่ามีอะไรที่เราพอจะสอยไปเก็บ ไปเก็บไว้ที่บ้าน <laughs> สอยไปกินนะคะ ก็ มาตอนนี้ก็ได้ไข่ค่ะ ไข่ เก้าสิบแปด เยนเอ่อแพ็คหนึ่งสิบลูกอะ่ะ ก็ซื้อซื้อได้ซื้อได้คนคนคนละคนละแพ็คนะคะเออแล้วก็มีพวกหมูเนื้อหมูปรุงรสอะไรเงี้ยเราแค่เอาไปผัดผัดก็กินได้ละนะก็ก็มาเดินดูอ่ะผักพวกนี้แพงไม่ต้องซื้อเลยเออห้างนี้ผักแพง ก็ราคาเนี่ยก็ตามป้ายเนี่ยค่ะ แต่มันมันแพงไง ถ้าเราจะซื้อผักต้องไปซื้อที่บิ๊กเฮาส์นะคะบิ๊กเฮาส์ อันนี้ก็เดินดูค่ะ ผลไม้พวกกล้วย พวกสับปะรดเมลอนเอ่ออะไรพวกเนี้ย อันนี้แอปเปิลนะคะแอปเปิลแอปเปิลก็แพงนะ อันเนี้ยแอปเปิลออกใหม่แอปเปิลหน้าร้อนไม่อร่อยค่ะ ต้องต้องกินแอปเปิลหน้าหนาวนะ แต่ถ้าใครชอบก็ก็กินได้มีขายต่อทั้งปีทั้งชาติ อันนี้มะม่วงมะม่วงญี่ปุ่นลูกละพันเก้าร้อยแปดสิบเยน <laughs> แล้วก็เชอร์รี่สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าเยนเกือบห้าร้อยอ่ะเออของออกใหม่ นะ ก็แพงค่ะ อันนี้คือมะม่วงเม็กซิโก อันนี้ก็ไม่ค่อยอร่อย แต่มันก็จะราคาถูกกันนะคะ ข้างๆนี่คือมะม่วงไทยนะคะ หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยอะเนี่ยมะม่วงเม็กซิโกสามร้อยห้าสิบเยน มะม่วงไทยนี่ก็ลูกยาวๆเรียวๆนี่ค่ะหวานมากค่ะ นะ ก็สามร้อยแปดสิบเยน รวมภาษีก็สี่ร้อยกว่านะคะ เนี่ยก็มีมะม่วงไทย มะม่วงเม็กซิโกเจ้าประจำนะคะมาขายที่ญี่ปุ่นอ่ะ อันนี้ก็ เดินดูค่ะ อันไหนถูกค่อยซื้อนะ อันนี้ก็นัตโตะอ่าห้าสิบเก้าเยน เอ้ยถูกไว้ปกติขายเจ็ดสิบห้า ขายห้าสิบเก้าก็ซื้อไปค่ะ สองแพ็ค ซื้อไปให้คุณสารมีนะคะ ซื้อไปให้ป๊าอ่าเขาเขาจะชอบกินนัตโตะนะ เราก็กินบ้างนานๆกินทีนะ แต่ไม่ได้กินทุกวันนะคะ ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นปลาร้าบองนี่อีฉันกินได้ตลอด กินได้ทุกวันนะคะ มันมันชอบไปเหมือนกันไงนะ ถ้าน้ำปลาพริกน้ำปลาปลาร้าบองนะอีฉันกินได้ทุกวันนะ เอ่อก็เนี่ยค่ะ นางก็โอ้โหพินิจพิเคราะห์พิจารณามาซื้อของกับลูกนะคะ อะไรที่เป็นรูปการ์ตูนหน่อยนี่ก็ถูกอกถูกใจ ดูค่ะแต่ไม่ได้ซื้อ <laughs> นะ ก็เดินดูค่ะ อันไหนถูกค่อยซื้อนะอันนี้พามาดูปลา ปลาญี่ปุ่นสมัยก่อนเนี่ยราคาถูกนะ แต่สมัยนี้นะ แพงกว่าหมู แพงกว่าไก่นะคะ คนที่ได้กินปลาแบบปลาทะเลอย่างเงี้ยคือคนมีเงินนะคะ อ่าอีฉันก็แค่ดูแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันแพงก็ไม่ต้องซื้อ และยิ่งต้องไปขอดเกล็ดเองต้องไปทำอะไรเองนี่ไม่ทำนะคะ เอ่อเปลืองน้ำค่ะ อะไรที่ต้องใช้น้ำไปเยอะนี่ไม่ไม่ทำนะคะ เพราะว่ามันเสียค่าน้ำแล้วก็เสียค่าน้ำทิ้งด้วยต้องคิดสระตะนะคะ อันนี้ก็ซาชิมิเอ่อก็ เออซื้ออันที่มันถูกๆเนี่ยผัวก็บ่นอันที่มันไม่อร่อยเนี่ยอย่าซื้อมาได้ไหมว่างั้นนะ <laughs> อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพค่ะเขาขายลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เป็นสาหร่ายเป็น เป็นของที่ได้จากทะเลน่ะมันดีต่อสุขภาพแหละซื้อไปเถอะพวกสาหร่ายพวกคมบุพวกวากาเมะอะไรพวกเนี้ยอืมเอาไปทำให้ป้ากินกินแก้มเหล้าอ่ะเออให้กินผักเยอะๆ อันนี้ อันนี้ก็ดีนะเอาไปตุเอาไปต้ม แต่ว่าแต่ก่อนนะมันถูกกว่านี้นะแต่ตอนนี้มันแพงไม่ค่อยซื้อหรอกแต่ว่ามันก็อร่อยดีนะ อ่าอันนี้ก็เดินดูค่ะอันไหนถูกค่อยซื้อนะเอออันนี้ก็ดีเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอาไปเวฟกินใส่เอ่อโชยุใส่อะไรนิดหน่อยก็กินได้แล้วเต้าหู้ทอดเอออร่อยอันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อค่ะอันนี้อันนี้เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงพวกเอ่ออาหารสำเร็จรูปอ่ะพวกอาหารปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราแค่ไปอุ่นกินแต่เกี๊ยวซ่าน่ะป้าบอกว่าไอ้เกี๊ยวซ่าของซูเปอร์ตรงเนี้ยไม่ต้องซื้อมาแล้วนะมันไม่อร่อยว่างั้นเออแต่อีฉันก็เห็นมันถูกอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อไปค่ะเออกินกันตายอ่ะเออแต่ผัวก็บ่นบ่นนะ เออแต่แต่ที่เนี้ยเมงจิเขาจะอร่อยเมงจิพวกพวกโคลเกะอะไรพวกเนี้ยอร่อยแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ก็เป็นของทอดๆนะฮะที่ซูเปอร์เขาทำขายพวกอาหารมีแต่ทอดๆทั้งนั้นแหละเออเราไม่ได้ทำเองอาหารทอดไม่ไม่ทำนะคะเพราะว่ามันมันดูแลเรื่องจัดการน้ำมันยากไงเออนะอันนี้ก็เป็นพวก ก็เป็นพวก โอซูชิมั่งเขามีรสเยอะนะอืมมากิซูชิอะไรพวกเนี้ยเอ่อก็อันไหนที่ลูกเรากินเราค่อยซื้อไปนะคะถ้าลูกไม่กินไม่ต้องซื้อของพวกนี้เราไม่ได้ชอบขนาดนั้นไง เออก็เลือกดูว่าอันไหนที่เอ่อพอที่จะเป็นกับข้าวได้อะไรเดี๋ยวเราค่อยซื้ออ่าไอ้ที่มันซื้อไปแล้วไม่มีใครกินไม่ต้องซื้อนะคะถึงถูกบางอย่างมันถูกแต่ว่า ไม่มีใครกินไม่มีทั้งทั้งบ่นทั้งกินก็ไม่ต้องซื้อไปอย่างพวกชูไมขนมจีบราคาถูกๆอ่ะ เออซื้อไปแล้วก็บ่นกันจังเออแล้วอีฉันก็ไม่ซื้อแล้วค่ะถึงถูกก็ไม่ซื้อนะถ้ากินถ้ากินไปบ่นไปเอออันนี้ก็มาจ่ายตังค์แล้วค่ะก็ได้ลูกได้ลูกนี่แหละมาช่วยจ่ายตังค์คิดตังค์เออสแกนบาร์โค้ดแต่ซูเปอร์ตรงเนี้ยเซนโดเนี่ยนะไอ้เครื่องสแกนบาร์โค้ดมันอ่านเร็วเออก็พอจ่อมันก็อ่านปื๊ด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 เลยอ่านเร็วแต่ถ้าเป็นห้างเบเชียเนี่ยโอ้โห จ่อตั้งหลายรอบยังไม่อ่านให้เราเลยเออฮะนะจังเขาชอบห้างตรงเนี้ยเวลาจ่ายตังค์มันเครื่องมันใหม่ไงมันอ่านบาร์โค้ดเร็วไง <laughs> นางก็ชอบทำนะคะเออนางนางเวลานางเรียงน่ะนางก็จะมาถามแม่ว่านางเรียงสวยไหมเออเรียงใส่ตะกร้าเนี่ยครั้งครั้งนี้เอาตะกร้ามาด้วยค่ะอืมก็ดีนะเอาตะกร้ามาด้วยนะนางก็จะเรียงใส่โอ้ยแล้วก็ถามแล้วถามอีกว่านางเรียงสวยไหม <laughs> ถ้าวันไหนไม่มีตะกร้า เอ่อเราก็ไม่ต้องไปซื้อถุงเราก็ซื้อถุงนั่นแหละ ซื้อถุงเป็นถุงขยะ ถุงถุงขยะ แล้วก็ถุงขวดเพชรอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เอามาใส่ของเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อถุงที่มันที่เขาขายใบละกี่สิบเยนห้าเยนสิบเยนนะไม่ต้องไปเสียตังค์ขนาดนั้น เราก็ซื้อถุงขยะของอำเภอนั้นที่เราอยู่นั่นแหละ เพราะว่าเวลาเราทิ้งขยะเราต้องต้องซื้อถุงมาใส่ไงก็ซื้อถุงนั้นแหละมาใส่ แต่ถ้าเรามีตะกร้าไปมันก็ดีไง ของมันจะได้ไม่ มันจะได้อยู่ในตะกร้าน่ะมันก็จะไม่เสียทรงไงนะ ก็มาจ่ายตังค์เอ่อไข่เนี่ยเอาไว้เอ่อสุดท้ายไว้ข้างบนอะไรเงี้ย ให้เรียงจากของใหญ่ใส่ของใหญ่ลงไปก่อน แล้วค่อยใส่ของเล็กๆข้างบนเออก็ให้ให้ให้เขาเรียนรู้จากการทำนะคะ ให้เขาทำถ้าเขาไม่ทำเขาทำไม่เป็นนะคะเออเหมือนเหมือนเรานั่นแหละ ถ้าเราไม่เคยทำเราก็ทำไม่เป็นเออก็ให้นางทำอ่ะห้างไหนที่ที่เขาให้เราคิดตังเองเนี่ย เราก็จะไม่ไปไม่ไปให้แคชเชียร์ทำให้เรานะ ต้องให้ลูกทำนะ ก็ช่วยได้เยอะค่ะ เวลามาซื้อของกับลูกสบายเลย เออ เราอยากได้อะไรบางทีขี้เกียจเดินก็เดินไปเอามาให้หน่อยอะไรเงี้ย ห้างที่ไปก็มีไม่กี่ห้างนะก็มีบิ๊กเฮาส์เซนโด เอ่อ แล้วก็มีเกียมโยซูเปอร์เบเชีย มีแค่นี้แหละ ไม่ไปดอกห้างอื่น เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเราไงอ่าแต่ว่านานๆไปที ถ้าอยากจะนานๆไปทีก็อาจจะไปห้างอื่นบ้าง แต่ว่าเราเอาที่มันราคาถูกแล้วก็มีของครบที่เราต้องการอ่ะเออแต่ว่าตรงนี้มันใกล้บ้านที่สุดไง เราก็มาสอยเอาตอนเวลาเรามาตอนเย็นๆไงกะมาเอาของเซลล์ของลดราคาอะไรเงี้ย นานๆมาทีเอออันนี้ก็จ่ายตังค่ะ เออก็จ่ายตังค์แล้ว มันจริงๆมันก็จ่ายได้ทั้งแบบใช้บัตรอย่างอื่น ใช้บัตรเครดิต ใช้บัตรใช้สมาร์ทโฟนยังจ่ายได้เลยเออแต่ว่าเราเราจ่ายเป็นเงินสดไงเออเราก็ นะค่ากับข้าวนี่จ่ายเป็นเงินสดหมดเลย นอกจาก นอกจากปาเขาจะไปซื้อของเขาเองเขาก็เขาก็จะจ่ายของเขานะคะ เนี่ยก็ จ่ายตังค์แล้วก็ได้ใบเสร็จออกมา แล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้ออะไรมากมายหรอกแค่พาลูกมาซื้อถุงเท้า เออแต่พอพอดีมันห้างนี้มันก็อยู่ในโซนเดียวกันก็เลยมาซื้อกับข้าวด้วยเออก็ออกมาแล้วค่ะ เอ่อ คาร์ทไอ้รถเข็นเนี่ยเราต้องเอามาเก็บเองนะไม่มีระบบบริการเอาไปวางไว้ทั่ววางไว้มั่วตามลานจอดรถไม่มีนะคนญี่ปุ่นจะต้องเอามาเก็บให้มันเรียบร้อยเขาจะไม่ ไม่ไม่ต้องไป มีพนักงานไปเก็บอีกทีหนึ่งไงเออนะ อ่าก็เดินมาเออข้ามทาง <laughs> จริงๆบอกลืมอะไรรู้ไหม คือ ตกใจเหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าคนญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นมันจะเอ่อไม่ค่อยมีขโมยนะคะ เจ้าเวลาเวลาเนี่ย ลูกเดินมาก็บอกเออก็ ถ้าเวลาเราถือกุญแจรถอยู่อย่างเงี้ยเราไปยืนยืนอยู่ใกล้ๆรถเงี้ยก็เราก็กดปุ่มได้ประตูมันก็จะเปิดไงเออคราวนี้
저 車押してこちら押して。
พอลูกให้ลูกมือแม่ไม่ว่างให้ลูกกดเอ้ยดันล็อกไว้แสดงว่าเราไม่ได้ล็อกรถ
あ、ロックしてた。
<laughs> นะ
置いて置いて。
ก็ตกใจแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเออคราวหน้าก็ต้องระมัดระวังนะเออจริงๆต้องล็อกรถอะนะนะคะก็เก็บภาพมาฝากกันนะคะ อันนี้ผักสวยไหมเออชอบมากเลยคุณลุงก็เอามาให้ชอบกินกับพริกน้ำปลากินกับอะไรก็อร่อยค่ะผักผักซานิเลตัสสึก็เป็น ซานิซานิเลตัสสึมันชื่อเนี้ยนะนะ ก็เป็นผักกาดแก้วอีกประเภทหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งอ่ะเออ เลตัสสึเออผักกาดหอมหรือผักกาดแก้วมันน่าจะเป็นผักกาดหอมนะ นะมันก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ